เงินที่เพิ่มมานะครับ100ถึง250 บาทนี้นะครับตอนนี้ก็คือรัฐบาลค้างพวกท่าน 2 เดือนแล้วนะครับนี่นะครับมีการเข้าไปถามในเพจของท่านนะครับเกี่ยวกับเงินจำนวนนี้นี่นะครับข้อมูลที่ผมได้รับมาเพิ่มเติมจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับก็คือสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับก่อนอื่นเลยผมต้องอธิบายว่าสำหรับท่านผู้สูงอายุในเดือนนี้นะครับมีเงินเข้าอยู่2ก้อนนะครับก็คือเบี้ยหลักนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับทุกสำนักข่าวก็ว่ารัฐบาลจะมีการโอนเบี้ยหลักเพิ่มให้นะครับก็คือ100ถึง250 บาทนะครับปรากฏว่าวันนี้นะครับ10 พฤษภาคมรัฐบาลโอนให้เฉพาะเบี้ยหลักซึ่งเป็นจำนวนเดิมนะครับไม่ได้โอนจำนวนใหม่มาให้นะครับผมก็เลยทำการตามข่าวกับเงินจำนวนนี้นะครับรวมทั้งผมได้ทำการเช็คข่าวเกี่ยวกับเงินจำนวน 50 ถึง 100 บาทที่จะโอนในวันที่ 15 พฤษภาคมด้วยนะครับเรียกว่าเงินทั้ง2จำนวนนี้นะครับผมเช็คข่าวให้ทั้งคู่นะครับไอตัวบนนี้มีการเลื่อนนะครับแต่ตัวล่างนี้จะเลื่อนด้วยหรือไม่นะครับไปรับชมกันได้เลยครับนี่นะครับข้อมูลที่ผมได้รับมาเพิ่มเติมจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับก็คือ1การประกาศเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้แม้รัฐบาลจะประกาศว่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 อย่างไรก็ตามเนื่องจากตามรอบปฏิทินของเดือนเมษายน 2565 ได้มีการจ่ายไปแล้วตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ดังนั้นจึงมีการคาดการณ์กันว่าเงินเพิ่มเติมที่รัฐเคาะให้ในครั้งนี้จะเริ่มจ่ายทบในเดือนพฤษภาคม 2565 อย่างไรก็ตามเมื่อสอบถามไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุก็ได้รับคำตอบเบื้องต้นว่ากระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดำเนินการหลังจากนี้นี่นะครับในรอบวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้จ่าย 1 ครั้งแล้วนะครับแล้วพอมาในวันนี้นะครับ 10 พฤษภาทางทุกสำนักข่าวเขาก็คาดว่าจะต้องจ่ายนะครับในวันที่ 10 พฤษภา 65 นี้นะครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้จ่ายอีกนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือเงินที่เพิ่มมานะครับ100ถึง250 บาทนี้นะครับตอนนี้ก็คือรัฐบาลค้างพวกท่าน 2 เดือนแล้วนะครับทางฐานเศรษฐกิจก็มีการสอบถามไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับก็ได้รับคำตอบว่ากระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดำเนินการหลังจากนี้นะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนะครับซึ่งได้ข้อมูลมาจากเพจของท่านนครินทร์กลิ่นซ้อนนะครับซึ่งท่านก็เป็นระดับหัวหน้าเรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับซึ่งทำงานเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยผู้พิการของพวกท่านนั่นเองนะครับนี่นะครับมีการเข้าไปถามในเพจของท่านนะครับเกี่ยวกับเงินจำนวนนี้นี่นะครับผู้ถามเขาได้ถามนะครับว่าแล้วเงินคนชราที่ได้เพิ่มเดือนละ100 บาทล่ะคะ เริ่มเข้าเดือนไหนท่านนครินทร์กลิ่นซ้อนนะครับท่านก็ได้ตอบท่านที่ถามนี้นะครับว่าต้องรอให้กระทรวงพม.ประสานกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน เพื่อตรวจสอบข้อมูลผู้สูงอายุให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบันแต่จะเข้าเมื่อไหร่นั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งต่อไป นี่ก็บอกว่าขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับตอนนี้ขั้นตอนก็อยู่ที่พม.กำลังประสานกับมหาดไทยนะครับซึ่งตรงกับฐานเศรษฐกิจที่เรียกว่าตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยรับไม้ต่อมานะครับแล้วที่สำคัญนะครับท่านนครินทร์ก็บอกด้วยว่าตอนนี้กำลังทำการตรวจสอบข้อมูลผู้สูงอายุให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบันนะครับครั้งนี้เป็นเงินพิเศษที่เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยอาจจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลมากกว่าปกติสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุทุกท่านนะครับระหว่างนี้ก็ทำใจร่มๆใจเย็นๆก่อนนะครับผมก็ร้อนใจไม่แพ้พวกท่านนะครับผมจะคอยตามข่าวเช็คข่าวจากทุกที่ที่ทำได้นะครับเพื่อจะนำมาเสนอนะครับถ้าผมมีอะไรคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกท่านทราบโดยด่วนเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเป็นเบี้ยหลักนะครับซึ่งเรียกได้ว่าไอเบี้ยเดิมได้นะครับแต่ไอส่วนที่เพิ่มยังไม่ได้นะครับทีนี้ก็เลยมีคำถามต่อมาว่าไอวันที่15พฤษภาคมนะครับที่จะได้เงินก็เป็นเงินใหม่เช่นกันนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติม50กับ100บาทนะครับตกลงจะเป็นโรคเลื่อนด้วยหรือไม่นะครับผมก็เช็คข่าวอีกเช่นกันนะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับผมได้ข่าวของกรมบัญชีกลางโดยตรงนะครับสำหรับเงินจำนวนนี้กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นางสาววาลีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าตามที่กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้แจ้งมติคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุครั้งที่ 3/2565 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตราการจ่ายเดิมคือผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินสงเคราะห์100 บาทต่อเดือน แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีก็จะได้รับเงินสงเคราะห์50 บาทต่อเดือนโดยให้จ่ายเป็นจำนวน10 เดือนงวดแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 จะจ่ายในเดือนเมษายน 2565 และในงวดถัดไปจะจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 2565 กรมบัญชีกลางกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีสิทธิ์ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนเดือนที่ได้รับเงินสงเคราะห์ดังนี้นี่นะครับสำหรับตามไทม์ไลน์ที่จะได้รับเงินในเดือนนี้นะครับก็คืองวดที่จะจ่ายนะครับงวดที่2เป็นงวดของเดือนมีนาคม 65 นะครับก็จะทำการโอนในวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 อันนี้เป็นการยืนยันจากกรมบัญชีกลางนะครับยืนยันว่าวันที่ 15 พฤษภาคมนี้โอนอย่างแน่นอนนะครับไม่มีเลื่อนแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เงิน100 บาทถึง250 บาทที่เขาเลื่อนไปนะครับอันนั้นเดี๋ยวผมจะติดตามข่าวให้นะครับว่าจะเลื่อนไปวันที่เท่าไหร่นะครับส่วนไอ้50 บาทถึง100 บาทนี้ ไม่มีการเลื่อนนะครับเรียกว่าเข้าตรงอย่างแน่นอนนะครับ 100% ซึ่งวงเงินดังกล่าวสามารถใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ EDC หรือแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองรวมทั้งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยหรือสาขาของธนาคารกรุงไทยทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 021092345 และ call center กรมบัญชีกลาง 022706400 ในวันและเวลาราชการโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวสำหรับเงินตรงนี้นะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็สามารถทบเอาไปใช้ในเดือนถัดๆไปได้ด้วยนะครับก็คือกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้นั่นเองนะครับมาถึงสรุปนะครับก็คือเงิน100บาทถึง250บาทนี้นะครับเดือนเมษาก็ยังค้างอยู่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือ10พฤษภานี้นะครับก็ยังค้างอยู่เดี๋ยวผมจะตามให้นะครับว่าเงินจำนวนนี้ตอนนี้ค้าง2เด้งแล้วนะครับจะโอนให้ในวันไหนนะครับถ้าผมรู้ผมทราบเมื่อไหร่นะครับจะรีบนำมารายงานท่านผู้ชมโดยด่วนเลยนะครับส่วนเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับที่จะได้ในวันที่15พฤษภาคมเป็นจำนวน50กับ100บาทนี้นะครับสำหรับเงินจำนวนนี้ไม่ต้องเช็คข่าวแล้วนะครับยืนยัน 1,000,000% แล้วนะครับว่าวันที่15พฤษภาคมนี้ท่านผู้ชมได้รับกันทุกคนแน่นอนนะครับไม่มีการเลื่อนนะครับตัวนี้